สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนฟุตบอลลีกหลักยังพอมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันนะครับ พรีเมียร์ลีกนัด Monday Night มีหนึ่งคู่ตีสองครับคริสตัลพาเลสเจอกับไบรตัน ทีมไม่ใหญ่แต่ว่ามีความหมายนะครับผลการแข่งขันของคู่นี้ เพราะว่าไบรตัน มีโอกาสดีเลยนะครับที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆถ้าบุกไปชนะคริสตัลพาเลสได้นะครับ ผลงานเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วคริสตัลพาเลสเหนือกว่านะครับชนะแล้วก็เสมอ นะครับโดย เป็นเจ้าถิ่นเสมอแล้วก็บุกไปชนะไบรตันได้ถึงถิ่นนะครับ คริสตัลพาเลสก็ได้แพทริกเวียร่ามาเป็นผู้จัดการทีมห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสอง แพ้สองนัดชนะก็คือชนะ ทีมในลอนดอนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเป็นการชนะสเปอร์ได้งดงามสามต่อศูนย์สเปอร์แพ้เป็นนัดแรกในลีกของฤดูกาลนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นไปเยือนแอนฟิลด์นั้นแพ้ศูนย์ต่อสาม นะครับขณะที่ไบรตัน ห้านัดชนะสี่ แพ้หนึ่งนะครับมีสิบสองคะแนนนั่นหมายถึงว่าวันนี้ ถ้าไบรตันของแกรมพอตเตอร์บุกไปชนะได้ จะมีสิบห้าคะแนนแซงลิเวอร์พูลที่จ่าฝูงเลยนะครับก็ มีโอกาส ซึ่งไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับโดยที่เมื่อกลางสัปดาห์ เล่นในลีกคัพก็เอาชนะสวอนซีได้สองต่อศูนย์นะครับ สำหรับไบรตันของแกรมพอตเตอร์เจ้าถิ่นวันนี้ เอเซ่มีอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่เว็บ เว็บสเตอร์ ของไบรตันก็มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าคนอื่นๆอยู่ครบนะครับ คริสตัลพาเลส ก็เริ่มต้นไม่ค่อยดีแต่พอชนะเป็นนัดแรกได้แล้วก็ เวลานี้แนวรุกก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับ ทั้ง ซาฮานะครับซาฮาปลดล็อกได้แล้วเหลือแต่อาจิวเบนเทเก้ยังทำประตูไม่ได้ ขณะที่ ไบรตันของแกรมพอตเตอร์นั้นก็มี นอร์เบย์นะครับที่เป็น กองหน้าตัวอันตรายทำไปแล้วสามประตูรวมทั้งพรอซาขณะที่เวลเบกต้องดูว่าจะพร้อมหรือเปล่า สามนัดทำไปหนึ่งประตูตรงกลางก็ยังมีลาลาน่า นะครับที่เป็น กำลังสำคัญรวมทั้งบิซูมาอีกคนหนึ่งด้วย นะครับเกมน่าจะสูสีครับไบรตันมีความมุ่งมั่น ที่จะ ขึ้นเป็นจ่าฝูงถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยก็ว่าได้นะครับหรือว่าอาจจะไม่เคยเกิดขึ้น นะครับวันนี้ถ้าชนะนะครับแต่ว่าพาเลสทิศทางกำลังดี โดยที่ผลงานของคริสตัลพาเลสนัดล่าสุด แม้ว่าจะแพ้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเสมอกับสเปอร์แล้วก็ เข้าไปครับตอนนั้นชนะสเปอร์ สามศูนย์ แล้วก็เสมอกับคริสตัลพาเลส สองทีมในลอนดอนก็ได้มาสี่แต้ม ไบรตันชนะสวอนซีแล้วก็ชนะเลสเตอร์นั่นเล่นในถิ่นนะครับมองไปที่โอกาสเสมอมีครับ โอกาสเสมอแบ่งแต้ม น่าจะเป็นเป็นไปได้สูงหน้ากว้างมากกว่าเลือกทีมชนะเลือกยากครับ แต่ว่าถ้าเลือกจริงๆยังมองไปที่เจ้าถิ่นคริสตัลพาเลสของพาทริกเวียร่ามีโอกาสครับหนึ่งหรือว่าสามคะแนน สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง ไลน์ แอดแอดไปที่ แปด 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 เอ ดี ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ